โอเคครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมปรินนะ อยู่กับช่อง prinplai ชุดเดิม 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 <laughs> ก็คือเนื่องจากเมื่อกี้กำลังอัดคลิป reaction เพลงเจสซี่อยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็มีน้องคนนึงทักมาบอกว่า เฮ้ยพี่ครับ มีเพลงที่แจ็คกี้ทำกับมิลลีนะ MV เพิ่งปล่อยเลย ยังไงก็ลองเข้าไปดูหน่อยละกัน เราก็เลยถือโอกาส เอ้ยวันนี้ฟิตหน่อยละกัน ฟิตหน่อยละกัน อัด2คลิปละกัน ซึ่งนั่นก็คือเพลง Say It ครับ ก็คือเป็นเพลงมิลลี feat กับแจ็คกี้นะ โอเค ก็เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนไปดูยังไง ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะ โอเค ไปดูกัน จริงๆอะมิลลีอะเป็นคนที่แรปอะมีเสียงเป็นเอกลักษณ์นะ
Say it, say it ถ้าเธออยากไปด้วยกัน Say it, say it ที่อยากตามมาให้ทัน Say it, say it focus what we have fun แค่มีกันมีเธอและฉันก็พอ Say it,
ซึ่ง เป็น เด็กที่แรปเสียงดีนะ ผมเคยดูแบบพวก คอนเสิร์ตอะ
say it ถ้าเธออยากไปด้วยกัน Say it, say it ที่อยากตามมาให้ทัน
ตามที่เขาอัดมาก็เสียงก็โอเคนะ
Say it, say it focus what we have fun แค่มีกันมีเธอและฉัน Here we go now you my G พาเธอไปนอนนวดตัวก็คงจะดี
เป็น MV ที่มีสปอนเซอร์ คอนเนตโต้
แค่เรามีกันแล้วก็มีเพลงแล้วก็มี free wifi for you and freestyle life สบายสบาย Good wife, good life, not good night good feeling, good thing and good time. We're FWBs, me and friend with buffet เราไม่เหมือนกันสักนิดแต่ว่ายังไง
เสียงเป็นเอกลักษณ์มากเลยมิลลิ
ก็เท่ว่ะไปทะเลไป Norway เทโคเชกินบะเมเที่ยว LA alright it ถ้าเธออยากไปด้วยกันก็โอหรือแอบอยากไปที่ไหนก็โชว์อย่าทิ้งกันไป no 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 ต่างกันแค่ไหนไปด้วยกัน let's go
Tell me whatever you need ชอบอะไรแค่เธอพูดมา อยากพาเธอไปทุกที่ไอศครีม
ป๊อปแจ็คกี้
all bubble tea everything ที่เธอนั้นต้องการ Say it ah ah ah
โอ้โห
Listen to your heart อาจจะเจอสิ่งที่เธอค้นหา
main vocal
Say it, say it ถ้าเธออยากไปด้วยกัน Say it, say it ที่อยากตามมาให้ทัน Say it, say it focus what we have fun แค่มีกันมีเธอและฉันก็พอ
เสียงโหดมากเมื่อกี้ แจ็คกี้
Say it, say it ถ้าเธออยากไปด้วยกัน Say it, say it ที่อยากตามมาให้ทัน Say it, say it focus what we have fun แค่มีกันมีเธอและฉันก็พอในหัวใจเธออาจไม่เคยมีฉันแต่นับจากวันนี้ขอให้เรามีกันและกันมันก็อาจจะดีกว่าที่เธอคิดก็อาจจะจริงมาอยู่ด้วยกันก็อาจจะฟินเธออาจจะชินฉันเลยแอบคิดว่าฉันอาจเป็นได้แค่นี้
beat แบบ เรื่อยๆฟังได้เรื่อยๆ เน้นแบบจำคำนะ
but maybe one day right now just friend ก็ขอแค่เธอ just say it, say it baby if you wanna stay.
มันคงจะดีนะว่าไหมถ้าเราลองมาสนิทกันเอาไว้เอาโลกของเธอและโลกของฉันมารวมด้วยกันลองดูได้ไหม
รามแอบน่ารักนะ รอบนี้มิลลิไม่ได้แบบแบดมาก
Say it ah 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 Say it ah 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 อาจจะเจอสิ่งที่เธอค้นหา
ปอร์เช่ เอ้ยแจ็คกี้ ปอร์เช่เป็นได้ไงวะเนี่ย
Ooh, yeah.
ถ้าอยากไปด้วยกัน Say it, say it เธออยากตามไม่ทัน Say it, say it Focus what we have fun แค่มีกันมีเธอและฉันก็พอ Say it, say it
ถ้าเธออยากไปกับฉัน
Say it, say it เธออยากตามไม่ทัน Say it, say it
ตอนประสานก็ดีนะเสียงแบบสองโทน
แค่มีเธอและมีฉันอยู่ด้วยกันก็พอ
แตกต่างอย่างลงตัว อ่ะดูให้จบดูให้จบ
Say it, say it เธออยากตามไม่ทัน Say it, say it Focus what we have fun แค่มีกันมีเธอและฉันก็พอ Say it, say it
ถ้าเธออยากไปกับฉัน
Say it, say it เธออยากตามไม่ทัน Say it, say it ต่างกันแต่ไปด้วยกันแค่มีเธอและมีฉันอยู่ด้วยกันก็พอ
มีท่าด้วยเหรอ อ่าค่ายับ Cornetto โอเคครับ ก็จบลงไปแล้วนะ ของเพลง Say It ระหว่างมิลลิกับแจ็คกี้ ซึ่งเหมือนที่ผมบอกนั่นแหละว่ามิลลิก็มีสไตล์ของตัวเองนะ รอบนี้ก็จะดูเบาๆแบบ soft ๆหน่อย แต่ยังคงสไตล์ความเป็นแบบมิลลิอ่ะมีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ มีรูปแบบ rhyme ที่น่าสนใจ รอบนี้เป็นแบบน่ารักนะ ส่วนแจ็คกี้สำหรับแจ็คกี้อ่ะผมว่าด้วยความที่เราอะดู react ของ Trinity หรือโชว์ของแจ็คกี้มาหลายรอบแล้วอะมาหลายรอบแล้วอะมาหลายรอบแล้วอะก็จะเห็นลักษณะของความเป็น main vocal ของ Trinity ซึ่งแบบร้องได้หลายแนวมากเลยนะ ท่อนร้องก็โอเคมีการใช้เสียงแบบดีมากเลย มีช่วงหนึ่งที่ผมว้าวมากช่วงหลังจากท่อนที่มิลลีแรปแล้วก็แจ็คกี้ร้องแบบแป๊บหนึ่งแล้วก็ขึ้นเสียงสูงนะ แต่ผมรู้สึกว่าเพลงนี้มันเหมือนจะติดหูนะ ความรู้สึกแต่มันยังไม่ค่อยติดหูอะสำหรับผมนะสำหรับคนอื่นคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ทิ้งไว้แล้วกันครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ โอเคแล้วไว้เจอกันคลิปหน้า บาย